ก็สีกันด้วยนะครับ วันนี้ผม ValrestTH กันอีกแล้ว วันนี้อยู่กับ Omen Omen ใน rank Supreme แต่ว่าเล่นเอาประเด็นแต่ละนี่ เล่นยากจริงๆ แล้วเจอเคนอ่ะ เคนหลุด แต่ว่าไม่กลัวหรอก โอเคกลัวก็ได้ครับจังหวะนี้จังหวะนี้ถึงกับห้าวแล้วก็ตายลงไป ตายตั้งแต่เปิดคลิปเลยกูนี่ไง แต่ไม่เป็นไร รอบนี้ Omen ขอคืนบ้างอะมีใครหลงมาให้ข้าไหม นี่เหมือนเคนมา โอ้โหมาเชื่อมแล้วถ้าเชื่อมเคนนี่สนุกเลยสองตัว อะไรเอาลมก็ได้ ยังได้อยู่ แล้วเขาผลักเข้าป้อม แต่ไม่เป็นไร Omen ถึก นี้มาเอาปูน้อยต่อ หาตังค์กันก่อนเพื่อน นายกลับกันเถอะสองคนน่ะ นายควรจะกลับนะ เคน โอเคยังไม่กลับอีกเหรอ เก็บตายไปแล้ว ไม่อะไร ขอฟาร์มก่อนละกันต้นเกม Omen ยังสู้อะไรไม่ค่อยได้ ต้นเกมเรามีเทเลนนะ ต้องก็ให้เทเลนแบกไปก่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ระวัง dark เหรอ แต่นายกลับบ้านแล้วกูออกไปคนเดียวกูจะตายไหมเนี่ย จะสู้ซินเซียไม่ได้นะ อย่าออกไปเถอะ ซินนี่เก่งสุดๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเปล่ากูตายไปแล้วทำไมมาเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้ กลับเถอะ ต้นเกม ไอพวก fighter สู้ไม่ได้สักตัว มีแค่บางตัวเท่านั้นแหละที่สู้ได้ และเป็นส่วนน้อยมากๆ ลุกอาจจะสู้ได้อยู่นะลุก แต่ Omen ขอบาย สู้ไม่ได้ต้นเกม แล้วเคนลงไปข้างล่างอีกแล้ว เก็บทุนเล่นมาได้
An ally has
อันนี้จะลงไปซ้อนแต่ว่าไม่น่าทันแล้วตายไปสามแล้ว สิบรอดอยู่ไม่เป็นไร เราเราถอยเถอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มีตามมา กดแล้วไปหายแป๊บดึงเข้ามาแต่กดแลกเลือด
กำลังถูกส่งออกไป
แล้วก็ต่อยเข้ามาแล้ว flicker ออก ต่างคนต่าง flicker ออก ดีแล้วที่เราไม่ตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดึง creep ออกมาอย่าให้ creep ตีป้อม แต่ดึงโดนแต่เดียว น่าจะดึงโดนสองตัวนะ ไม่เป็นไร เราตามเคนไม่ทันอยู่แล้วนะเราเดินช้าและเคนเดินไวตอนล่องหน ก็ขออนุญาตดันป้อมละกัน ดูจากแผนที่นะครับเหมือนซินกำลังจะเดินขึ้นมา แต่ว่า Omen ที่กำลังเล่นอยู่เขาห้าวแบบสุดๆไปเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เขาไม่กลัวเขาทำเพื่อเพื่อน เขาต้องการเงินเอาไปให้เพื่อนเข้าใจไหม แล้วแน่นอนว่า Omen สู้ไม่ได้ ก็ต้องตายไป กด skill สองเร็วเกินไหมเมื่อกี้ มีเอลสูเดินมาเอลสูเดินมา ใช่แล้วก็เดินซูมกลับไง เจ็บ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลับไปกันบนก่อน เราเองต้องกันบน มีเคนอยู่ล่าง รัดคีปได้เงินเยอะนะอย่าลืมรัดคีปกัน มันต้องกลางเยอะมากเลยแต่ว่าเราก็ต้องกันมันไกลก่อน เสียกลางไม่เป็นไร นิดหน่อยดีกว่าเสียสองเลน เทลกระยานอยู่ข้างล่างแต่ซินิเทียกระโดดเข้าไป โหแล้วข้างล่างเยอะมากเราคนไปซ้อน ไม่น่ารอดนะ เทลรอดอยู่นะเทลรอดอยู่ ตอนนี้เห็นเนลสูอยู่ในพุ่มไง มีแรดอยู่ในพุ่มด้วย ก็เล่น Omen ก็ต้องห้าวให้สุดอะ แล้วแรดต่อยไม่เข้าไง skill สองอะ เราเป็นการ sniper หลบผิว แล้วเราเคนมาก็ bye bye นะทูเลน ทูเลนมีแข่งด้วยเป็นไงล่ะทูเลนมีแข่ง แล้วซินิเทียตาย
ถอย ป้อมในของเราถูกโจมตี
ว่าเราเสียกลางไป
โจมตี
เสียกลางตอน แปดนาที เร็วเกิน เหมือนหยานจะเข้าเราวิ่งตามหยานไปก่อน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เขาเขาเข้าปูโอเค เอออยากเข้าตัวนี้หรือเปล่า ข้างล่างสองคนนี้สนุกเลยนะไม่มีใครไปช่วยล่างเลย นั่นแหละตายด้วยเป็นไง เทลมี damage นะเทล late game นะแค่กลางเกมเทลก็แรงแล้ว แรงกับตัวบางอะ ส่วน late game โคตรแรง ซินิเทียกระโดดเข้ามาแล้วไงอะตายไปแล้ว ด้วยพลังแห่งสาม สาม หกเท้าสามคน หน้าที่ offlane ไปกัน creep
ป้อมเลน Dark ของเราตัว
นี่ก็เอา creep ด้วยนะ
โจมตี Dark Slayer
อันนี้ สับสนระหว่างจะออกโอมิอาร์มหรือออกตัดฮิวแต่สุดท้ายออกเป็นโอมิอาร์มนะ ไม่ขึ้นแล้วตัดฮิว เรา เราไม่ไม่มี skill จ่ายตัดฮิวเขานะ ในจังหวะนี้ซีเนเทลาได้โอ้ป่าเราป่าเราทำทำไมอ่ะ แต่ยิงดักได้นะจังหวะนี้ ถ้าดึงดึงเข้ามาใช่แล้วก็โดนลุมกระทืบยังไงล่ะเออ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อันนี้ห้าวเองครับห้าวเอง เล่น Omen ก็ต้องเล่นห้าวๆหน่อย ตัวมันเป็นตัวห้าวอยู่แล้ว ใช่แต่ว่าอย่าห้าวเหมือนซินตัวนี้นะครับโดนดึงแล้วโดนล็อกด้วยหนีไม่ได้ก็ต้องตายไป เคลียร์ของก่อน
ป้อมในของเรา
ของน่ารักจัด
ถูกโจมตี
นี่ก็อยากให้ป้อมมัน ตีแรงกว่านี้ไงมันตีคีบเบามากเลย ป้อมมันตีคีบเบามากเลยอ่ะพูดตรง ฝ่านี้ก็เป็นจังหวะนี้ มีเคนมาหนึ่งคนนะครับสัญลักษณ์สีม่วง โคตรตึง ถ้าเขาเข้าจริงไงกดลดความเสียหายแล้วก็สวนไงสวนเอาตายไงแต่ว่าซีเนียลเขามารับแล้วก็แลดด้วยโอ้โหมันลุมกันทำไมเนี่ย แต่ซิปกิ้งมาคนเดียวกิ้งมาทำไมเนี่ย มาเทลฟิกเกอร์หนีเลยจังหวะนี้ แล้วมีเอลซูมาอีกแล้ว จากโดนฟิกเกอร์จับหรือเปล่า มันไม่เสี่ยงด้วยหาเคนก่อน เหมือนเขาไปกันหมดแล้วนะ ก็เอาคลิปก่อนหาตัง ออกโอไม่อาร์มต่อเลยโอไม่อาร์มนี่ได้ตีเร็วได้ลด ลด cooldown ด้วย skill สองก็
ศัตรูเรียก
รัวๆไปเลย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ได้ลด cooldown จาก passive รัวๆยิ่งตียิ่งลด cooldown หนีทูเล่นทูเล่นเหยียบแถบแต่ว่าออกมาเถอะเดี๋ยวโดนแรดต่อยตาย
ถอย
ทูเล่นนี่เป็นตัวหนึ่งที่ไต่แรงโหดมากนะผมถ้าผมได้ mage ผมก็เล่นนะแล้วซินเนเทียตายไปเลยแล้วก็ flicker แต่ว่าจับจับไม่ทันอะตายไปแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ทูเล่นนี่แรงสุดๆบอกจริง
ระวัง Abyssal Dragon ให้ทีโจมตี Abyssal Dragon
เราก็เคลียร์ไปนะครับเลนกลางไม่มีใครมาเคลียร์กูเคลียร์เองก็ได้ ไม่ต้องเงินกูไม่ต้องมา ไปบนต่อเคลียร์คีบบน เขารวมตัว อะไรออกสี่สาม สี่สามไหวอยู่แหละไม่ไม่มีเราก็ไหว แล้วก็ทำหน้าที่เอาเปเรนเคลียร์ทั้งบนเคลียร์ทั้งล่างเคลียร์ทุกที่เลย เคลียร์ให้สุด ได้โอมิอาร์มนะครับจังหวะนี้
ถอย
ตีเร็วจัด ซีสองมาไวจัด จังหวะนี้ แล้วมาเคนเข้าหลังไง แต่ว่าไม่สนใจอ่ะ เออสู่เดินมาจังหวะนี้กดลดความเสียหายให้หมด แล้วก็ตีตายตายแล้วก็ตายอีกตายอีก เหลือแล้วกับซีเนียลก็ตายเลยครับ แล้วเป็น triple kill ของ Omen ไง มัน quad kill ของ Omen ไง แล้วเป็น mega kill ของ Omen ไง warp เนี่ย warp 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 ทำไมเนี่ยเขาสิครับ เก็บ mega kill ของ Omen ต้องจบแล้ว ซิปนายมีกิ้งไม่ใช่เหรอ ฉันเห็นอติอยู่ใน มันขึ้นเขียวๆอยู่นะข้างบนอ่ะ เฮ้ยมีอม แต่ทำไมเจ้าไม่กิ้ง โอเค ไม่ต้องกิ้งก็ได้ จบได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นชัยชนะของเรา เออ victory ขึ้นมาเป็นห้าสามดาว มันเป็น mega kill ด้วย เอ็ม วี พี ด้วย เอ็ม วี พี ที่มาจาก mega kill ล้วนๆ สองจุดสาม ตัวเปิด ตัวเปิดอะครับ ก็คาเก่าก็ไปดีกว่าไม่ใครชวน ทุกคน อย่าลืม subscribe ช่องเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา